มีการในหมู่บ้านด้วยกันได้มีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็สามารถทำได้ทั้งนั้น นะครับทำในสิ่ง นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องการตั้งกองทุนขึ้นมา ในการทำงาน
ครับโครงการนี้เป็นความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง
โครงการเพิ่มประสิทธิภาพ ผู้ประสานพลังแผ่นดินหรือว่ายี่สิบห้าตาสับปะรดของอำเภอบำเหน็จณรงค์นะครับ ก็เป็นการเชิญ ผู้ประสานพลังแผ่นดินเนี่ยเข้ามาทำการ อบรมให้ความรู้เรื่องนโยบายในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของ ของปีนี้นะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับโดยเฉพาะอำเภอบำเหน็จณรงค์เรานั้นเป็นอำเภอนำร่อง ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ก็ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็มอบหมายภารกิจให้ผู้ประสานพลังแผ่นดินไป ทำงานในพื้นที่ นะครับไป ตรวจสอบสภาพข้อมูลว่าในหมู่บ้านของตนเองนั้นมีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ ถ้ามีก็ต้องดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องเช่นกลุ่มเสี่ยง ก็ต้องนำ ต้องดำเนินการในการป้องกัน ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ถ้าเป็นผู้เสพก็ต้องนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา แล้วก็ติดตามช่วยเหลือไม่ให้กลับไปเสพยาซ้ำ นะครับ สำหรับผู้ค้าก็ต้อง ให้ผู้ประสานพลังแผ่นดินนะครับแจ้งเบาะแสมาแล้วก็ เมื่อได้รับข้อมูลนะครับก็จะมอบหมายให้เจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องไปตรวจสอบข้อมูล ถ้าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับตามที่แจ้งมาก็จะดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่ต่อไป นะครับจับกุมดำเนินคดี ตลอดจนขยายผลถึงขั้น การยึดทรัพย์ถ้ามีนะครับก็ต้องก็ก็ต้องดำเนินการอย่างจริงจัง นะครับเพื่อที่จะให้ ปัญหายาเสพติดในพื้นที่นั้นลดลง นะครับให้มันลดลงให้มากที่สุดให้มันมีน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
เป้าหมายสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับต่อการให้ลดครับ
ผู้ประสานพลังแผ่นดิน เรานำมานี้หมู่บ้านละหกคนด้วยกันนะครับหมู่บ้านละหกคน นะครับมีเก้าสิบห้าหมู่บ้าน นะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะไปขยายผลและก็ดำเนินการในพื้นที่ดูแลป้องกันและแก้ไขปัญหา ในภาพรวมของหมู่บ้านของตนเองครับ
ครับที่ผ่านมานะครับ เคยจับกุมแล้วก็เคยอ่าปราบปรามถึงขั้นไหนบ้าง
การจับกุมผู้กระทำความผิดนะครับก็จะมีก็จะได้รับการ รายงานข่าวมาแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการจับกุม นะครับก็จับหลายคดีครับในพื้นที่เรานะครับยี่สิบเมตรสามสิบเมตรมี นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็จับประมาณ เจ็ดร้อยเมตรนะครับโดยบูรณาการร่วมกับทุกส่วนราชการ นะครับทั้งระดับ กองกำลังของจังหวัดนะครับแล้วก็ ทางตำรวจนะครับของกองของของจังหวัดนะครับของ ภูธรจังหวัดชัยภูมิเราแล้วก็ ตำรวจภูธรในพื้นที่ บำเหน็จณรงค์ แล้วก็ฝ่ายปกครองร่วมกันดำเนินการ
แต่พอในปีห้าแปด ในปีห้าแปดที่ผ่านมา ที่จับกุมรายล่าสุดที่ที่เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ด
เจ็ดร้อย ครับ
แล้วแล้วแล้วผู้ผู้ค้าเนี่ยตัวนี้ ปรากฏว่าไม่ได้จับ